เจอกันแล้วเนี่ยเรากลับเข้าไปในงานเลยดีไหมคะ เจอกันแล้วเนี่ยเรากลับเข้าไปในงานเลยดีไหมคะ เจอกันแล้วเนี่ยเรากลับเข้าไปในงานเลยดีไหมคะ
เจอกันแล้วเรากลับเข้าไปงานเลยดีไหมคะเจอกันแล้วတွေ့ကြပြီဆိုတော့กลับเข้าไปงานဆိုတာပွဲထဲကိုပြန်ဝင်ကြမလားดีไหมคะပြန်ဝင်ကြမလားပေါ့နော်ဒီနေရာမှာงานဆိုတာကအလုပ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်လို့မျိုးဒီနေရာမှာဆိုရင်ကလေးလေးရဲ့မွေးနေ့ပွဲရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးပွဲဆိုတဲ့ဟာမျိုးကိုလည်းงานဆိုပြီးတော့သုံးလို့ရပါတယ်အဲ့တော့เจอกันแล้วเรากลับเข้าไปงานเลยดีไหมคะ
คุณเก๋กลับเข้าไปในงานก่อนดีกว่านะครับ คุณเก๋กลับเข้าไปในงานก่อนดีกว่านะครับ คุณเก๋กลับเข้าไปในงานก่อนดีกว่านะครับ
คุณเก๋กลับเข้าไปงานก่อนดีกว่าครับคุณเก๋အရင်ပြန်ဝင်လိုက်တာကောင်းတယ်ပေါ့နော်กลับเข้าไปงานก่อนအရင်ပြန်ဝင်လိုက်ပါအရင်ပြန်ဝင်လိုက်ပါคุณเก๋กลับเข้าไปงานก่อนดีกว่าครับ
ครับ ผมมีเรื่องต้องคุยกับน้องสาวของผมครับ ผมมีเรื่องต้องคุยกับน้องสาวของผมครับ ผมมีเรื่องต้องคุยกับน้องสาวของผม
ผมมีเรื่องต้องคุยกับน้องสาวผมผมมีเรื่องကိစ္စရှိတယ်ပြောစရာရှိတယ်ต้องคุยกับน้องสาวညီမလေးနဲ့ပြောစရာကိစ္စရှိသေးတယ်ผมมีเรื่องต้องคุยกับน้องสาวผม
แต่น้ำว่าเราไม่มีอะไรต้องคุยกันตอนนี้นะคะ แต่น้ำว่าเราไม่มีอะไรต้องคุยกันตอนนี้นะคะ แต่น้ำว่าเราไม่มีอะไรต้องคุยกันตอนนี้นะคะ
แต่นำว่าเราไม่มีอะไรคุยกันตอนนี้นะคะแต่ဒါပေမဲ့นำว่าน้ำအထင်တော့เราไม่มีอะไรคุยกันဘာမှပြောစရာမရှိဘူးตอนนี้ဆိုတာအခုပါအဲ့တော့အခုတော့ဘာမှပြောစရာမရှိဘူးလို့နမ်ကတော့ထင်တယ်နော်
พี่น่ารีบกลับเข้าไปในงานเถอะค่ะ พี่น่ารีบกลับเข้าไปในงานเถอะค่ะ พี่น่ารีบกลับเข้าไปในงานเถอะค่ะ
พี่น่านรีบกลับเข้าไปในงานเถอะค่ะพี่น่านรีบกลับเข้าไปในงานပွဲထဲကိုအမြန်ပြန်သွားလိုက်ပါ
น้องเดียคงรอแย่แล้ว น้องเดียคงรอแย่แล้ว น้องเดียคงรอแย่แล้ว
น้องดียาคงรอแย่แล้วน้องดียาဆိုတာအဲ့ဒီမွေးနေ့ပွဲကမွေးနေ့ရှင်ကလေးလေးရဲ့နာမည်ပါခုံรอแย่แล้วမျှော်နေလောက်ပြီစောင့်နေလောက်ပြီ
ทำไมอะคะ น้ำจะไม่กลับเข้าไปในงานเหรอ หรือว่ามีนัดต่อ ทำไมอะคะ น้ำจะไม่กลับเข้าไปในงานเหรอ หรือว่ามีนัดต่อ ทำไมอะคะ น้ำจะไม่กลับเข้าไปในงานเหรอ หรือว่ามีนัดต่อ
ทำไมนะคะน้ำจะไม่กลับเข้าไปในงานหรอทำไมဘာလို့လဲน้ำကပွဲထဲကိုပြန်မသွားတော့ဘူးလားหรือว่ามีนัดต่อဒါမှမဟုတ်ရင်ချိန်းထားတာရှိလို့လားနတ်ဆိုတာချိန်းထားတာပါต่อဆိုတာဆက်ပြီးတော့หรือว่ามีนัดต่อဒါမှမဟုတ်ချိန်းထားတာရှိလို့လား
ใช่ค่ะ น้ำขอโทษคุณเก๋ด้วยนะคะ ที่ไม่ได้อยู่จนจบ ใช่ค่ะ น้ำขอโทษคุณเก๋ด้วยนะคะ ที่ไม่ได้อยู่จนจบ ใช่ค่ะ น้ำขอโทษคุณเก๋ด้วยนะคะ ที่ไม่ได้อยู่จนจบ
น้ำขอโทษคนเก๋ด้วยนะคะ ที่ไม่ได้อยู่จนจบ น้ำคนเก๋ကိုတောင်းပန်ပါတယ်ที่အတွက်ไม่ได้อยู่จนจบပြီးတဲ့ထိจบဆိုတာပြီးတယ်จนဆိုတာအထိပြီးတဲ့ထိမနေလိုက်ရတဲ့အတွက်တောင်းပန်ပါတယ်น้ำขอโทษด้วยนะคะ ที่ไม่ได้อยู่จนจบ
ยังไงก็ฝากคุณเก๋ ดูแลพี่ชายของน้ำด้วยนะคะ ไปกันเถอะค่ะคุณฟ้า ยังไงก็ฝากคุณเก๋ ดูแลพี่ชายของน้ำด้วยนะคะ ไปกันเถอะค่ะคุณฟ้า ยังไงก็ฝากคุณเก๋ ดูแลพี่ชายของน้ำด้วยนะคะ ไปกันเถอะค่ะคุณฟ้า
ยังไงก็ฝากคุณเก๋ดูแลพี่ชายของน้ำด้วยนะคะဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ยังไงก็ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ฝากคนเก๋คนเก๋ကိုအပ်ပါတယ်ดูแลพี่ชายน้ำရဲ့အကိုကိုဂရုစိုက်ဖို့အပ်ပါတယ်ยังไงก็ฝากคนเก๋ดูแลพี่ชายของน้ำด้วยนะคะ ไปกันเถอะค่ะคุณฟ้าသွားကြမယ်คุณฟ้า
น้ำ
อย่าเพิ่งตามไปดีกว่าค่ะคุณน่าน ตอนนี้คุณกับคุณน้ำกำลังอารมณ์ร้อน ตอนนี้คุณกับคุณน้ำกำลังอารมณ์ร้อน ตอนนี้คุณกับคุณน้ำกำลังอารมณ์ร้อน
ตอนนี้คนกับคนน้ำกำลังอารมณ์ร้อน ตอนนี้အခုคนกับคนนั้นคนแน่คนน้ำเนี่ยကกำลังอารมณ์ร้อนသွေးပူနေကြတယ်မီးတောက်နေကြတယ်ပေါ့နော်กำลังอารมณ์ร้อนกำลังဆိုတာနေတယ်อารมณ์စိတ်အခြေအနေร้อนအဲပူတယ်ပေါ့နော်ร้อนได้ဘာသာပြန်မယ်ဆိုရင်တော့ပူတယ်ဒီနေရာမှာဆိုရင်တော့သွေးပူနေကြတယ်စိတ်မီးတောက်နေကြတယ်ပေါ့နော်
ไว้ใจเย็นๆก่อน แล้วค่อยคุยกันดีกว่า ไว้ใจเย็นๆก่อน แล้วค่อยคุยกันดีกว่า ไว้ใจเย็นๆก่อน แล้วค่อยคุยกันดีกว่า
ไว้ใจเย็นๆก่อน แล้วค่อยคุยกันดีกว่า ไว้ใจเย็นๆก่อนစိတ်အေးတဲ့အထိစောင့်ပြီးတော့မှแล้วค่อยคุยกันดีกว่าစောင့်ပြီးမှစကားပြောကြတာပိုပြီးတော့ကောင်းမယ်စိတ်အေးတဲ့အထိစောင့်ပြီးမှပြောကြတာပိုကောင်းမယ်ပေါ့နော်ไว้ใจเย็นๆก่อนแล้วค่อยคุยกันดีกว่าအားလုံးပဲကြည့်ရှုပေးတဲ့တူတယောက်ချင်းစီတိုင်းကိုကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ရှင်။နောက်ဗီဒီယိုတွေမှာပြန်တွေ့ကြပါမယ်။สวัสดีค่ะเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ။